ดังนั้นวีรกรรมของการบาลาหรือเรื่องราวของการบาลาของอิหม่ามฮุเซนนั้นเป็นเรื่องราวหนึ่งเป็นสถานการณ์หนึ่งที่ได้ ทำลายกำแพง แห่งเขตแดนแห่งเชื้อชาติลง ทำลายความ แปลกของภาษาลง ทำลายความต่างของสีผิวลงไป ในวันนี้เอง ในประเทศไทยของเราก็คือเป็นหนึ่งในแบบอย่าง และเป็นหนึ่งในตัวอย่างที่จะทำให้เห็นโดยเฉพาะในสถานที่แห่งนี้ ชีอะห์ของอิหม่ามฮุเซนมีในประเทศไทย ยาวนานมากกว่า สี่ร้อย กว่าปีโดยการนำของท่านเชคอะห์มัด หรือเจ้าพระยาบวรราชนายกต้นตระกูลของบุญนาค และความสำคัญของเรื่องราวของอิหม่ามฮุเซนมิได้ จบลง เพียงแค่ยุคสมัยของท่านเชคหรือจุฬาราชมนตรีท่านอื่นๆมาก่อนที่จะ ถ่ายโอนอำนาจหรือถูกปล้นอำนาจไปอยู่ในนิกายอื่น